แฟนคลับ เอฟ ซี แห่ซูม อุ๋งอิ๋งล้วงไหแบงค์ร้อย ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะต้องบอกว่ามื้อคืนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี แห่แชร์แห่ซูมคลิปเลี้ยวคลิปสั้นเนาะครับผมเนาะที่ลงทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ผู้ใดท่านได้เบิ่งคลิปเนาะครับผมเนาะสามารถเข้าไปเบิ่งกันได้พี่น้องอีหล่าน้อยเฮาล้วงไหได้แบงค์ร้อยขึ้นมาแล้วเนาะครับผมเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี แห่ซูมพี่น้องตัวเลขในแบงค์ผู้ใดเห็นเป็นตัวเลขใดแน่เนาะครับผมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เนาะครับผมเนาะอาจจะเห็นเป็นคนละตัวก็ได้ ซึ่งตอนแรกนะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็บ่ได้เห็นชัดๆพี่น้องนึกว่าตัวท้ายเป็นเลขศูนย์นะครับผมตอนแรกเลย แต่เมื่อซูมดูชัดๆแล้วถึงเห็นว่าเป็นอีกตัวเลขนี่ล่ะพี่น้องเขาจะบอกว่าโชคไผบานมันตาไผตามันดวงไผดวงมันเนาะครับผมเนาะที่จริงคลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นคลิปความตาฮักของอีหล่าน้อยเฮานะพี่น้องอยากเฮ็ดคอนเทนต์ให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันได้ยิ้มกันเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาก็เลยน่าจะให้ทางพระเอกถ่ายคลิปนี้ถ้าดูจากทรงผมแล้วนะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาน่าจะถ่ายไว้หลายวันแล้ว เพราะทรงผมนี้นะครับผมเนาะน่าจะเป็นทรงผมที่พ่อกานต์ชัยท้วงบ่พี่น้องและน่าจะเป็นวันเดียวกันที่พ่อกานต์ชัยขอแบงค์ร้อยนำอีหล่าน้อยเฮาเดี๋ยวแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพื่อนบ้านในมื้อนั้นก็เลยโชคก็เลยหมานตามๆกันไปอันนี้ถ้าบ่าวอีสานจำบ่ผิดเนาะครับผมเนาะน่าจะเป็นวันเดียวกันเพราะทรงผมอีหล่าน้อยเฮาบ่าวอีสานก็จะย้ำอยู่เสมอเนาะครับผมเนาะใครไม่ชอบเรื่องตัวเลขบ่มักเรื่องเสี่ยงดวงก็คอยเบิ่งด้วยความบันเทิงพี่น้องคลิปเดียวคลิปนี้ที่อีหล่าน้อยเฮาลงทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะครับผมเนาะผู้ใดบ่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เบิ่งด้วยความบันเทิงเบิ่งความตาฮักของอีหล่าน้อยเฮาก็ได้เพราะผมเชื่อว่าที่อีหล่าน้อยเฮาถ่ายคลิปเรียวคลิปนี้เนาะครับผมเนาะและนำมาลงนั่นก็คืออยากให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ยิ้มอยากทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ส่วนใครจะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับผมเนาะอันนี้เฮาห้ามกันบ่ได้มักไผมักมันโชคไผโชคมันดวงไผดวงมันแต่ก็ต้องย้ำเตือนอยู่เสมอล่ะพี่น้อง การเสี่ยงโชคเนาะครับผมเนาะมีความเสี่ยงเด้อพี่น้องซื้อพอได้ลุ้นเนาะครับผมเนาะเล่นพอให้หัวใจได้ทำงานให้เลือดได้สูบฉีดหัวใจ บ่แม่นว่ามีร้อยซื้อหมดร้อย มีร้อยซื้อไปร้อยซาว ร้อยห้าสิบ สองร้อย จนเป็นหนี้เป็นสิน อันนี้บ่าวอีสานก็บ่สนับสนุนคือกันเนาะครับผมเนาะ มีร้อยซื้อจักยี่สิบ ซื้อจักสามสิบพี่น้องพอได้ลุ้น อย่าให้มันไปเดือดร้อนเจ้าของ แล้วก็อย่าให้มันเดือดร้อนคนรอบข้างเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ฝากเตือนสติไว้นำ ขึ้นชื่อว่าการเสี่ยงโชคเนาะครับผมเนาะ มันก็ต้องมีความเสี่ยงเป็นธรรมดา มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ไม่ได้มีแค่แบงค์ร้อยแบงค์เดียวพี่น้อง มีถึงสองใบนะครับผมเนาะ ใครยังจำอีกหนึ่งใบได้ ที่อีหล่าน้อยเฮาได้มอบให้พ่อกานต์ชัยที่สนามอารีนาบุรีรัมย์ มื้อที่อีหล่าน้อยเฮาพร้อมทีมงานคายอ้อเนาะครับผมเนาะ ทางบอสโจ แล้วก็อีกหลายๆคนได้เฮ็ดกับข้าวแจกเนาะครับผมเนาะ ผู้เพิ่นได้รับผลกระทบ อ่า จากชายแดน ซึ่งมื้อนั้นพ่อกานต์ชัยก็เดินทางไปมอบ อ่า รางวัลน้ำใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เพิ่นโชคเพิ่นหมานให้อีหล่าน้อยเฮานำจำนวน หนึ่งแสน บาทพี่น้องที่สนามอารีนาบุรีรัมย์เนาะครับผมเนาะ และก็ได้ขอแบงค์ร้อยอีหล่าน้อยเฮาอีกหนึ่งแบงค์ บรรยากาศจะเป็นแบบไหน และแบงค์ร้อยนั้นใครยังจำได้ว่ามีตัวเลขหยังแน่ ส่วนใครจำไม่ได้นะครับผมเนาะ บ่ต้องห่วงพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอีสานเอาคลิปนั้นมาพี่น้องได้เบิ่งคือกัน ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
อาร์ตมือขางนี้อีกแล้วพี่น้อง
ครับมีพี่น้องของเรานำสิ่งของมาบริจาคครับ
นั่งลง
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเบิ่งก่อน
มาบริจาคที่เต็นท์อำนวยการแห่งนี้
เมื่อกี้เห็นแล้วค่ะซีซีค่ะ
นะครับกราบขอบพระคุณครับกลับได้ทั้งหมอน นะครับ เอ่อสิ่งหนึ่งที่อยากได้พี่น้องครับลืมไป พี่น้องของเราอยู่กลางแจ้ง
ขายหยังคือบ่บอก ว้า
ผมว่าบางทีในยุงมันไม่รู้จะกัดใครเพราะคนมันเยอะเหลือเกิน
บา ด
ทางที่ดีถ้ามีกอยอมาทากันยุงแจกบ้างก็ดี
เอ้ยหนึ่งแสน หนึ่งแสนเหลืออีกสามพันเจ็ดเดี๋ยวโอนตามสูตร
ใครสามารถ มียากันยุงมาแจกพี่น้องได้บ้างก็ดี
เอฟ ซีพลังเงียบ ให้
ถ้าได้ยากันยุงห่รือเป็นพวกกอยเนี่ยมันใช้
สี เก้าสี่สอง
บ
ง่าย
ถูกเยอะ
นะครับ
พี่ออกมาพี่ออกมา
าด
เพราะพี่น้องของเราเนี่ยต้องมานอนอยู่กลางแจ้งอาจจะมียุงมีแมลงรบกวน
หมานมากเลย
ครับมี
อวยพร
ซื้อขนม
ผ้าห่ม
อวยพรพนะ
เลี้ยงในเด้อ
ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะเด้
อ่า
อ สมหวังหยังก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะ
พ่อค้างอยู่สามพันเจ็ดเดี๋ยวโอนตาม
ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์แต้มโคกสูง
มันกดไอ้เทละแสน จะฝาก
เลี้ยงเลี้ยงขนมเซเว่นในเด้อ
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม
ฮะ ที่แจ้งยังบริเหตุยัง
โรงเรียนนางรองพิทยาคม
ฮะ
ได้นำไอศครีมมาแจก
อ๋อ แสนหนึ่ง
นะครับอยู่ทางเข้า
เมื่อเมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อคืนพลังเงียบโอนให้พ่อโจแสนหนึ่ง
อ่ามีอยู่ สามพันชิ้น สามพันถ้วย นะครับลูกหลานเด็กๆอยากจะไปทานไอศครีม
สี่ แสนสี่พันสี่เจ็ด
อันนี้ตั้งหากกับที่
เห็นแล้วครับ
ต่างหาก
ว่าซอยเป็นบ่
คงจะเป็นตรงที่มีหลังคา
อันนี้ก่อนก่อนที่เขาจะยิงกันอีกนั่นนี่
โอ้
หวยออกก่อนที่เขาจะยิงกันอีก
ร่มสีเขียวๆก็ไปรับ
อา
อันนี้อันนี้สี่เก้าสองเตะ
ได้เลยครับอ้าวเด็กวิ่งไปแล้ว
โอ้โศกโศกมันหมานโอ้หมาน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 
มีไอศกรีมอยู่สามพันถ้วย
เออเอามันมันมัน
หมาน
อันนี้จะเป็น
หมานหมาน
บริจาคโดยบริษัทซูซูกิบุรีรัมย์นะครับซูซูกิบุรีรัมย์
อ่า
ใส่เอาแบงค์ร้อยมาเบิ่งก่อน
นั้นก็
เก็บแล้วพี่น้องเก็บแล้ว
มากมายเลยครับมาร่วมบริจาคของ
เอาแบงค์ร้อย
จับทำนั่นละ
เก็บแล้ว
ขอบพระคุณครับซูซูกิ
ก็สิได้เนาะเงินแสนหนึ่งมันธรรมดาเลย
ซูซูกิบุรีรัมย์ มีน้ำใจห่วงใยพี่น้องของเราครับท่านได้นำสิ่งของมามอบ
ไม่ พ่อจะไปบ้านเพราะว่า
มา
เออ
มอบให้กับพี่น้องที่
บ่ยอมไป
อันนี้นี่ไหม
เดือดร้อน มีหลายสิ่งหลายอย่างมีผ้าเช็ดตัว
ลูกปืน โลกขางเพื่อนพ่อไหม
นะครับมี
ว่าวไปทัว
อีหลีลูกปืนเขายิ่งหนูไหม
กระดาษชำระ นะครับแล้วก็มีสิ่งของอีกหลายอย่างด้วยกันกราบขอบพระคุณครับ
เออจังคุยกันจัง
เออ
การให้
คุยกัน
เขาบอกคนที่ให้เนี่ย
จังคุยกัน
การให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
คนหลายคนหลาย
คนที่ให้
เบิ่งแหน่แบงค์
นี่ยัง
อานิสงส์ของการให้นั้น
ร้อยน่ะขอเบิ่งแหน่เร็วๆ
ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่
เออเขาประท่านให้อีนี่เขาประท่านให้เฉลยคลิปต่อไป
นะครับ ท่านให้วันนี้วัน
คลิป
รอบที่
หน้า
ต่อไป
แล้วแม่หน่อยเราบ่รู้เรื่องน้ำเนาะ
ท่านจะเป็นผู้รับ
แม่น้อยจิบูฮูจังไหนมันต้องออกดอกมันจะออกแปดสองหา
เป็นผู้รับ อย่างไม่จบไม่สิ้น นะครับขอขอบพระคุณ
แม่หน่อยนี่เขา
นะครับ
เขาเจ้าของกระบอกซื้อจักบาทเลย
ท่านที่นำสิ่งของมาบริจาคทุกท่านด้วย
เอา ก็ให้ไปเบิ่งน้ำแหน่เจ้าอย่าขี้หวง
เออเดี๋ยวจะ
ขอบพระคุณ
หลาย
คลิปต่อไปพี่น้องคลิปต่อไป
มากครับ
<laughs>
ดูดูคลิปต่อไปวันนี้วันอะไร วันศุกร์
วันศุกร์วันนี้เลยจ้า
ไปเที่ยวลาว
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแล้วค่ะ
ไปเที่ยวลาว
เลขซีซีค่ะเลขไทย แอบเห็นแล้วค่ะ
มาบอกใครดอก
ฮะ
บีเห็นแล้ว
แล้วคลิปต่อไปเขาจะให้เบิ่ง
บีเห็นแล้ว
บอกเขาบ่บอกใครแหม
บีเห็นแล้ว
ไม่บอกใคร
ขอเบิ่งที่ดอกแหม
ถ้าอากาศมันร้อนพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งสองคน
ถ้ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายรู้สึกวิงเวียนศีรษะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเราไป
นะครับปวดศีรษะ ก็มาที่เต็นท์อำนวยการนี่นะครับมีพยาบาล นะครับมีพี่น้องพยาบาลของเรามาคอยดูแลพี่
เอารู้ใส่ล่ะ
เออ
น้อง
เอออยู่ในกระเป๋า
โดยการอำนวยการของ
อันบอกว่านี่ มากกระเส้นไหนข้าเจ้าศูนย์สี่สอง
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ด้วยความเป็นห่วงใยพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์อย่างแท้จริง
มันออก ขึ้นเลย
ท่านก็ส่งเจ้าหน้าที่ส่งนายแพทย์นะครับมาคอยดูแล
ขึ้นเลย ฮะ ก็บ่แน่แล้ว
มาคอยดูแลรักษา
มันออก ศูนย์สี่สี่ศูนย์
พี่น้องตอนเจ็บไข้ ถ้ามีอาการก็มารับยูกยาไปกินเลย
เห็นแอบเห็นแล้วค่ะแอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
เอายกโป้หน่อยยกโป้หน่อยโอ้สุดยอดสุดยอดหมานหมานครับหมานหมานปังปัง ปังปังไปด้วยกันเอา โอ้ยหอมหิวเข่าแล้วล่ะ เอาพี่น้องครับ
ว่าที่ถากินนั่น
จะบอกแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยโศกโศกเด้อเอาเดี๋ยว ขอให้ทุกคนโชคโชคมันหมานนะครับ เลขลูกสาวหายแล้วนะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งเอาเองเด้อ เลขลูกสาวให้แล้วนะครับ